ที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า คุณทักษิณนะ แม้ก็เป็นไม่ได้เกี่ยวอะไรเป็นแค่พ่อนายกเนี่ย
ครับ
แต่ลงทุนในการอภิปรายครั้งนี้สูงอ่ะ
อืม
อืม
อ่าก็ถ้าดูไปแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ลงไปขออภัยให้กับ คนนราธิวาส
ครับ
นะอันนั้นก็กับพรรคประชาประชาชาติ
ครับ
อ่าหรือว่าวันนี้แวบๆก็เห็นเดินตามหลังคุณ เดชอิศอยู่
ใช่
อืม
อ่าตรงนี้ นะรวมทั้งก่อนหน้านี้ก็มีข่าว
ครับ
ว่าคุณชูศักดิ์ก็ทำหนังสือถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพูดถึงเรื่อง ถ้าอาจารยบันนะนะ
ครับจริยธรรม
ไอ้
จรรยาบรรณ
จริยธรรมเพื่อจะตั้งบางคนของพรรคกล้าธรรมเนี้ย
ครับ อืม
เป็นต้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ นะหรือแม้กระทั่งข่าวล่าสุดก็คือ
ครับ
สี่คนพบกัน
อืม
ที่บ้านจันทร์สองล่าหลังจากที่เคยนัดหมาย
อืม
ที่จะพบกันที่คิงสเตล่าหรือว่า
ครับ
โรงแรมที่ซอยหลังน้ำ
อ้อ พูลแมน
ผู้แมน
ครับ
ก็ปรากฏว่า โหนั้นเนี่ยคุณคุณเนวินแสดงให้เห็นเลยว่า คุณทักษิณขอพบ
อืม
อืมแต่ว่ากลับไม่ได้กลับไม่พบเพราะคนจับได้
ครับ
วันนี้มาเปลี่ยนเป็นว่าไปที่บ้านจันทร์สองล่า
อืม
ก็จริงแต่ว่าปฐมเหตุนั้น มันโทษเริ่มเรื่องนี้มันขอขอพบเนวินก่อน
โอ้ ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นผมว่าคุณทักษิณ กลัวเรื่องการคะแนนไว้วางใจรัฐบาลหรือไว้วางใจท่านนายกเนี่ยไม่เป็นปึกแผ่นนะ
อืม
นะทีนี้
ครับ
เราก็รู้อยู่ว่า พรรค ภูมิใจไทย ที่ถูก ผู้สื่อข่าวตั้งเป็นภูมิใจขวางเนี่ยนะ
ครับ
ได้ออกแสดงความเห็นที่ตรงข้ามกับความต้องการของพรรคเพื่อไทยอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน
อืม เยอะนะอาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ไว้ใจไม่ได้
ครับ อา
ยังไงก็ เอาอะไร จ่อไว้ข้างหลังนี่แหละ
ครับ
อ่าคือถ้าถ้าเบี้ยวแล้วก็ อาจจะไปถึงไอ้ไอ้อะไรนะ
อั้งยี่ซ่องโจร
คดี อังยีต้องโจรได้
ครับ อาจารย์เลยมองว่านี่คือปักหลังไว้ก่อนในทางการเมืองนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกฎหมายเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวให้คุณศักดาว่านิดหน่อยแต่ว่าในทางการเมืองคือเอาอะไรปักไว้ก่อน
ครับ ไว้ก่อน
นะครับ
ไม่ไม่ปล่อย
อืม
ให้เห็นว่า มีดีสู้นะอ่ะมีอะไรที่
ครับ
แก้เผ็ดได้นะถ้าถ้าไม่เป็นไปตามที่ ต้องการแล้วก็
ครับ
อืม
ครับ คุณศักดาครับ ในทางกฎหมายหน่อยนิดนึงแล้วกันครับ เรื่องที่ ดี เอส ไอ นะครับ รับเป็นคดีพิเศษเฉพาะฟอกเงินก่อนนะ ณ ตอนนี้ ในทางกฎหมายเนี่ย เราควรได้รับรู้รับทราบในรายละเอียดของอะไรบ้างฮะ
ครับ ขออนุญาตครับ ที่อาจารย์พูดไว้เนี่ย อันนั้นเป็นมุมมองในทางรัฐศาสตร์หรือในทางการเมือง
ครับ อืม
ทีนี้ในทางการเมืองเนี่ยเป็นเป้าหมายหลัก แต่ใช้กระบวนการที่ไปสู่การเมืองนั้นก็คือใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ
อืม
เราจะเห็นร่องรอยสักสัปดาห์สองสัปดาห์นะอาจารย์ที่ก่อนจะมีมติในวันนี้เนี่ย
ครับ
มีคำพูดว่าเป็นอั้งยี่บ้างละ
อืม
เป็นซ่องโจรบ้างละ
ครับ
ฟอกเงินบ้างละหรือเอ่อเข้าข่ายในลักษณะของหัวแต่หัวเนี่ยตัวบทมันไม่มี
ครับ
ทีนี้การที่จะเป็นอั้งยี่หรือซ่องโจรเนี่ยเป็นกฎหมายโดยปกติธรรมดา
อืม
กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมีหน้าที่ทำคดีอาญาโดยปกติทั่วไป
ครับ
ถ้าหากว่าคดีนั้นเนี่ยอยู่ในบัญชีแนบท้ายประกาศ
อืม
ของพรบคดีพิเศษนะครับอันนี้ก็เข้าหลักเลย
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นคดีทั่วไปที่ไม่เข้าข่ายเรื่องของความมั่นคงกระทบเศรษฐกิจกระทำเป็นกระบวนการ
ครับ
มีความซับซ้อนมีผู้มีอิทธิพล
ครับ
หรือเป็นเรื่องของกรณีข้ามชาติอย่างนี้ต้องมาขอความเห็นของคณะกรรมการ
อ๋อ ของบอร์ดที่เราได้ยินกันชื่อนี้นะ
ของบอร์ดที่เขาเรียกว่าคณะกรรมการคดีพิเศษ
ครับ
พูดภาษาง่ายๆครับอาจารย์ว่าคดีอาญาโดยทั่วไปเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ได้
ครับ
ถ้าหากว่ามีผู้ร้องขอมา กรณีที่เราผ่านเห็นมาเนี่ย
ครับ
เป็นการร้องขอกับเจ้าทุกข์ที่เขาไปเกี่ยวข้องกับการสรรหาหรือเรียกว่าเลือกตั้ง
อืม
สว
ครับ
แล้วกกต.ก็ขอความร่วมมือไปด้วยว่าช่วยทำการสอบให้หน่อยนี่เป็นจุดเริ่มเดิมทีของกรมสอบสวนคดีพิเศษมา
ครับ
ทีนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษเข้าทำเนี่ยก็ทำในฐานะผู้รับมอบอำนาจและเข้าไปเกี่ยวข้องในคดีอาญา
อืม
แต่ต่อมาที่อาจารย์เกริ่นไว้แหละมันมีเป้าในทางการเมือง
ครับ
นี่จะเอายังไงล่ะให้ได้เป็นคดีพิเศษ
อืม
ที่กรมสอบสวนเข้าไปคดีพิเศษ
ครับ
ถามว่าทำไมต้องการเป็นคดีพิเศษเพื่อเอาปักหลังไว้และคดีพิเศษของกรมสอบสวนเนี่ย
ครับ
มันมีข้อยกเว้นในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร
อืม
โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตอะไรจากใครต่อไปเลย
อ้อ ครับ
เลยอยากเข้าคดีพิเศษ
ครับ
และก็มีร่องรอยพูดกันอยู่ว่าคดีเลือกสวนะที่ว่าหัวเนี่ยนะมันน่าจะมีฟอกเงินคนก็สงสัยมันฟอกเงินยังไง
ครับ
มันเกี่ยวกับอ้างยี่คนก็ยังสงสัยว่าเอ้ยเป็นคณะบุคคลปกปิดวิธีทำเกินการตามมาตราสองศูนย์เก้าตามประมวลกฎหมายยาเฮ้ยมันเข้าเลย
อืม
แต่เขาก็พยายามยัดไว้ก่อนไง
ครับ
แต่ยัดไว้หลวมๆเป้าหมายปลายทางในทางกฎหมายต้องเข้าคณะกรรมการพิเศษ
อืม อืม
สองในสามจึงจะรับเป็นกรณีคดีพิเศษได้
อ๋อ ครับๆ
จากวันนั้นลงมติไม่ได้นะอาจารย์ก็เลื่อนมาเป็นวันนี้วันที่หก
ๆ ครับ อืม อืม
แต่ปรากฏร่องรอยครับ
ครับ
คณะกรรมการเสียงไม่ถึง
โอ้ ครับ
อย่างที่คุณเก่งพูดเมื่อสักครู่อะ มีเข้ามาแค่สิบ
สิบแปด
สิบแปด
ครับ
นะและยังมีนะ ลงชื่อ
แต่ไม่อยู่
แล้วไม่เข้าเข้าร่วมประชุมอันนี้ด้วยความเคารพนะ
ครับ ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปลงชื่อทำไมไม่เข้าก็ไม่เข้าเลย ทีนี้เราเห็นร่องรอยอย่างเงี้ยครับอาจารย์เชิญ
เบี้ยประชุมป่ะ
โอ้โฮ ใช่แล้วครับ
คือคือมันจากคณะกรรมการคดีพิเศษที่จะรับในวันนี้นะ
ครับ อืม
ขอย้อนนิดนึงว่า
ครับ
มันมีองค์ประกอบพี่มาอยู่สามสามส่วนพี่น้องประชาชนที่ฟังรายการจะได้เข้าใจในมุมกฎหมายด้วย
ครับ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยมาจากฝ่ายการเมืองมีอยู่สองท่าน
ครับ
คือนายกรัฐมนตรีแต่กรณีนี้นายกท่านไม่มาเป็นประธานในที่ประชุมก็มอบคุณภูมิธรรมในฐานะรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
ฝ่ายความมั่นคงเพราะคดีพิเศษมัน คุณภูมิธรรมท่านรองนายกภูมิธรรมก็เลยเป็นประธานในที่ประชุม
ครับ
อีกคนหนึ่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนี่คือส่วนที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนที่สองก็คือข้าราชการประจำที่ประกอบด้วยปลัด กระทรวง
อืม
ที่เห็นสำคัญเช่นมหาดไทย
อ่า
คลัง
ครับ
พาณิชย์อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็มีกฤษฎีกานะมีอัยการสูงสุดมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีพระธรรมนูญศาลยุติธรรม
ครับ
นี่คือราชการประจำ แล้วก็มีอีกเก้าท่าน
ครับ
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐมนตรี
อืม
อาจารย์ครับเราดูภาพรวมๆก่อนนะ คณะกรรมการนี้เนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มติแต่คณะกรรมการนี้ถ้าตัดข้าราชการไปสิบเอ็ดคนเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิมาจากครม.เนี่ยครม.ก็มาจากรัฐบาลเพื่อไทย
ครับ อืม
เป็นแกนนะนะ
ครับ
นี่ทำไมยังหาเสียงไม่ได้
อืมอืม
นะวันนี้เลยเห็นร่องรอยอย่างนี้ครับหลายคนงงแล้วก็ออกมาพูดว่า
ครับ อืม
เอ๊ะงงกันเนี่ยตกลงรับเป็นคดีพิเศษยังไง เขาเล่นแร่แปรธาตุครับอาจารย์
ครับ
เขาย้อนกลับไปว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเข้ามติของคณะกรรมการ
อ่า
รับเป็นคดีพิเศษ
อืม
เพราะมันเข้าข่ายการฟอกเงิน
อืม
มันมีทุนทรัพย์ถึงสามร้อยล้าน
ครับ
แต่ความเสียหายเกินกว่าร้อยล้าน
อืม
ก็เข้าโดยอัตโนมัติ
โอ้ ครับ
ตามพรบรับเป็นคดีพิเศษตามมาตรายี่สิบเอ็ดวงเล็บหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เขาไม่พูดเรื่องนี้
อืม
ที่เขาจะเอาเข้าเข้าตามวงเล็บสอง
อืม
แต่เสียงวงเล็บสองจะรับได้ต่อเมื่อ
สองในสาม
ครับ
มีสองในสามก็คือสิบห้าเสียง
ซึ่งไม่พอไงวันนี้
ซึ่งไม่พอ
ก็เลยมาใช้วงเล็บ หนึ่ง แทนในข้อกฎหมาย
ใช่ มันย้อนแย้งไง
ครับ
วันนั้นคุณไม่ได้พูดแบบนี้นะ
ไม่เลย
นี่อะไรทำให้เห็นว่าการเมืองเริ่มจับได้แล้ว
ครับ
จับได้แล้วมันเป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้ามันไม่ได้ก็ปล่อยไปเลยสิ
อืม
จะกลับไปย้อนกลับทำไมเมื่อมติไม่เข้าก็ไม่รับเป็นคดีพิเศษเลยแล้วไม่ต้องถอยถอยหลังกลับมาด้วยว่าเป็นการฟอกเงิน
ครับ
อืม
อืม
ซึ่งฟอกเงินหรือไม่ฟอกเนี่ยต้องไปว่ากันในสำนวนคดีอีกนะ
ครับ
ปักไว้ก่อนถึงวันนั้นจะชักหรือวันนั้นจะ
เฉียบ
เสียบก็อีกเรื่องหนึ่ง
โอ้ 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 คุณผู้ชมครับ อ่า คุณศักดาได้ขยายให้เราเห็นนะ คือถ้า ถ้า ถ้าเรา ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดหน่อยเพราะว่าการแถลงวันนี้อ่ามันค่อนข้างเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากคุณภูมิธรรมแถลงคุณทวีแถลงเนี่ยเอ๊ะบางคนบอกว่าเป็นคดีพิเศษแล้วหรือยัง
ครับ อืม
หรือเป็นแล้วสอบเรื่องอะไรบ้างแต่คุณศักดาฉายเห็นว่าตอนแรกเนี่ยจะใช้วงเล็บสองถูกไหมครับแต่พอ
อืม สอง จึงต้องมา
อ่า
จึงต้องมาเรียกประชุม
ครับ
เพื่อให้ได้เสียงสองในสาม
อืม
แต่เขาคงรู้แกวแล้วเขา
ครับ
ไปไม่ถึง
ก็ถอยกลับไปรับ
ครับครับอ่ะคุณผู้ชมครับไม่ได้ก็เลยไปใช้วงเล็บหนึ่งแทนคืออำนาจของอธิบดีโดยตรงได้นะครับเดี๋ยวเขาไปคุยกันต่อว่าในทางการเมืองว่ายังไงนะครับแต่ตอนนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมนะครับร่วมส่งความเห็นนะครับมาในรายการได้ตอนนี้อยู่กับเราเกือบ
ครับ ใช่
หนึ่งพัน ท่านนะครับในช่องทางโอ้ สองพัน ท่านแล้วนะ
อืม
วันนี้อ่าเดี๋ยวทีมงานเอาแชทขึ้นมาหน่อยไวมากนะ สองพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับโอ้แฟนคลับอาจารย์สุขุมแฟนคลับคุณศักดาเยอะนะครับวันนี้ตกใจวันนี้นะครับคนมาติดตามเยอะฮะ
ไม่คน ต้องยอมรับว่าคนมันงงอยู่
ครับ
อ่าฮะ
เนี่ยผมก็เพิ่งมากระจ่างไงตรงที่ว่าก็เราได้ยินแต่สองในสามสองในสามอ่า
วันนั้นพูดอย่างนั้นนะ
ครับ
วันนั้นพูดเนี่ย
แต่ว่าไม่มีทางออกทางอื่น
ครับ
จนใครๆบางคนฟันธงไปแล้ว
ครับ
ว่าไม่รับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องรอถึงวันนี้ก็ได้
อ่า อ่า
อ๋อ
ก็มันก็เป็นตั้งแต่วันนั้นแล้ว
คุณก็ใช้วงเล็บหนึ่งไปเลย
ใช่เพราะมันเป็นอยู่แล้ว
นักข่าวก็เพิ่งได้ยินวงเล็บหนึ่งนะวันนี้นะ
อ่า อ่า
ว่าเป็นอำนาจของอธิบดี ดี เอส ไอ เอง
แล้วเวลาแถลงนี่พูดให้คนงงเราก็ยังงงนะ
ครับ อืม
ว่ารับเป็นคดีพิเศษความ ถ้ารับแบบวันนี้เนี่ยมันเป็นคดีพิเศษมาตั้งนานแล้ว
ครับ
อ่าอ่า
โอ้โอ้โอ้
ไม่ต้องประชุมหรอก
แต่แต่ผมขอความรู้เพิ่มเติมครับคุณศักดาคือหมายความว่าวันนี้รับเป็นคดีพิเศษเฉพาะแค่เรื่องฟอกเงินก่อนถูกไหมเพราะว่าจำนวนมันเกินสามร้อยล้าน
ครับ ครับ
ตามตามบทบัญญัติของกฎหมายเก่งเข้าใจถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
อ๋อ
ถูกต้อง
ครับ
คือ การฟอกเงินเนี่ยอยู่ในหนึ่ง ยี่สิบสามของหลักกฎหมายท้ายประกาศ
ครับ
ที่จะถือเป็นคดีพิเศษ เรื่องนี้เนี่ยถ้าจะ ขอโทษนะครับอาจารย์ด้วยความเห็นนะ
ครับ
ถ้าจะหาเรื่องกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปใส่สิบข้อหาหรอก
ครับ
ข้อหาเดียวก็ได้
อืม
ไม่ต้องไปเอาอ้างยี่ไม่ต้องไปเอาซ่องโจรไม่ต้องไปเอาหัว
ครับ
เอามันฟอกเงินอย่างเดียวแล้วฟอกเงินหนักกว่ากันด้วย
ผมผมถามไปชาวบ้านแล้วกัน
ครับ
ครับ
เอาแค่ข้อเดียวเนี่ยยุบพรรคได้ล่ะ
อ่าได้ได้
อ๋อ
อ่า
อาจารย์แย่งคำถามผมไปแล้วแต่ว่าอาจารย์ถามดีมากครับอันในทางกฎหมายก่อนนะเดี๋ยว
เราเดินเร็วนะเราเดินเร็วอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ทางการเมืองเดี๋ยวอาจารย์วิเคราะห์ให้เก่งแล้วก็แฟนรายการฟังต่อนะครับแต่แต่เดี๋ยวให้คุณศักดาวิเคราะห์ผมอยากตั้งโพลหน่อยแล้วกันอ่าวันนี้จริงๆจะเขียนโพลส่งให้น้องทีมงานนะแต่เราตั้งสดๆดีกว่าไหมว่าว่าโพลเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรดี พี่ศักดาช่วยผมตั้งหน่อยได้ไหมโพลรายการว่าไปในในแนวทางไหนดีหรือว่าคุณผู้ชมอ่าสนใจเรื่องอะไรก็พิมพ์มาได้นะเผื่อตั้งเป็นโพลนะครับโพลในรายการ
ทำนองว่าอาจารย์งี้ดีไหมครับด้วยความเคารพอาจารย์ เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องกฎหมายหรือเรื่องการเมือง
<laughs> การเมืองอยู่แล้ว อ่ะ เอา เอาโพลนี้ก็ได้นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องกฎหมายหรือเรื่องการเมือง
คือที่
มองที่คนมองอ่ะ
ครับ
อ่าเพราะที่ที่ที่ถามประเด็นอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นกฎหมายมันก็เพื่อความเป็นธรรมของส่วนที่เกี่ยวข้อง
ครับ อืม
อะไรที่ไม่ถูกก็ทำซะให้ถูก
ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องการเมืองนั้นเป็นเรื่องหาเรื่องบี้กัน
อ่า
ครับ
หาเรื่องบี้กันนะอาจารย์นะ
อ่า กลัวนะอาจารย์สุขุมแล้วก็คุณศักดา คือกลัวว่าบี้บี้กันอยู่ ถ้าตกลงกันจบเนี่ย อยู่ดีๆก็จะหายสลายไปในสายลมหรือเปล่านะ
คุณเก่งต้องต้องต้องเอาประเด็นอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยบี้กันถึงไหนอ่ะมันจะมีพรรคเข้าไปเกี่ยวอะไรหรือเปล่าเนี่ยแต่
ครับครับ ได้ครับ งั้นเอาโพลนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับเราณตอนนี้ อ่ะ สองพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับ ในช่องทางของ YouTube ขออนุญาตดูโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นรายการ อ่ะ สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับ พิมพ์ความเห็นทักทายคุณศักดามาได้นะครับ ทักทายอาจารย์สุขุมมาได้ นี่ทีมงานเราขึ้นโพลนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องกฎหมายหรือเรื่องการเมือง อ่า โอเค เรื่องนี้ก็คือเรื่อง
เอาแบบกลางๆเนาะถามแบบกลางๆ
อ่า ครับ โหวตมาแล้ว โอ้โห ยี่สิบแปด คน อ่ะ โหวต โหวตมาเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชม สี่สิบ กว่าคนแล้วนะครับ โหวตมาเป็นเรื่องกฎหมายหรือเรื่องการเมือง เรื่องจริงมันรวมๆกัน หรือทำเพื่อกฎหมายเพื่อนำไปสู่การเมืองหรือเปล่านะ ครับ อาจารย์ถ้าให้อาจารย์เลือกโหวตในช้อยได้เป็นโพลเนี่ย กฎหมายหรือการเมืองอาจารย์
ฟันธงแต่แรกว่าการเมือง
ครับ
นะยิ่ง ก็ยิ่งคล้ายๆไอ้ไอ้เมื่อเมื่อทิ้งไว้ ค้างคาคราวที่แล้วเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่ามาจะหาทางลงทางกฎหมาย แต่แล้วกลายเป็นว่า ไม่รู้ละจะกี่ จะมาประชุมกี่คนอะไรก็แล้วแต่เอาเสียงข้างมากธรรมดาเพราะว่ามี
อืม
ข้อเล่นได้อ่า
ข้อหาอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ อ๋อ การเมืองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
แล้วยิ่งอะไรอ่ะ ผมว่า ไม่มีจุดหมายว่าจะยุติเมื่อไหร่
อืม
นะก็หมายความว่า
ครับ
ก็ พูดกันอย่างเงี้ย
อืม
นะก็ต้องทำตามที่ต้องการนะ
ครับ
อืมเพราะนั้น
ครับ
ก็คอยดูแล้วกันก็คงเป็นอย่างที่คุณ อนุทินว่าก็คือ รัฐมนตรีทุกคนต้องไป พสมาชิกห้ามลา
อืม
ครับ
อ่าตรงนี้
อืม
อ๋อ ถ้าอาจารย์มองระยะสั้นคือ คือเป็นชนักปักหลังเพื่อในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ ในวันที่
คือผมผมคิดว่าไอ้การที่คุณเนวินกับ
ยี่สิบสี่เนี่ย
ครูใหญ่เข้าบ้าน
ครับ
เมื่อวันอาทิตย์เนี่ย
อืม
คงไปไปตกลงอะ
ครับ
ว่าทำตามแต่ว่าเพื่อความมั่นใจ
อืม
นะเพราะว่าต้องไม่ลืมว่า
ครับ
ไข่ในหินนะ
อืม
ท่านนายก
ครับ
ครับ
อ่ะ
ครับครับ
ครับ
เป็นห่วงตัวเองอย่างน้อยก็เป็นห่วงลูก
ครับ เก่งแชร์ แล้วก็อยากให้อาจารย์แชร์แบบนี้แล้วกันครับ ขอเป็นความรู้แล้วก็เล่าให้แฟนรายการหน่อยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณ คุณเนวิน แล้วก็ค่อยมาคุณทักษิณกับคุณอนุทินก็ได้นะครับอาจารย์ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับคุณเนวินเป็นยังไงอาจารย์ช่วยเล่าประวัติศาสตร์สั้นๆหน่อย
คือเอาอย่างนี้แล้วกันว่าจริงๆแล้ว
อืม
คือทั้งสองสองคนนี้ก็เคยร่วมกันใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตอนหลังก็พูดกันตรงๆว่ามัน คุณทักคุณเนวินเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
นะเพราะคุณเนวินก็เคยจบแล้วนายอ่ะมันจบแล้วครับนายอ่ะ
อืม ครับ
นะเมื่อตอนที่ คุณสมัครเป็นนายกแล้วก็ ทางฝ่าย คุณทักษิณเปลี่ยนตัว
ครับ
อันนี้คุณเนวินก็เลยไปอยู่อีกข้าง
ครับ
อืม
นะตรงนี้
ใช่
ครับ
เพราะนั้นตรงนี้ วันนี้กลับมาเป็นเป็นพันธมิตรกันอีก
อืม
แต่พูดถึงความไว้ใจนี่ผมว่าคุณทักษิณไม่กล้าไว้ใจ
อืม
ไม่กล้าไว้ใจ
ไม่กล้าไว้ใจคุณเนวิน
อ่า
คุณอนุทินด้วย
คุณอนุทินไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
อืมอืม
นะคุณเนวินเนี่ยเพราะฉะนั้นวันที่คุณทักคุณอนุทินเข้าต้องพาคุณเนวินไปด้วย
อา โอ้
อ่า
ครับ
ถูก
อืม
ๆ ไม่กล้าไว้ใจเพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะเคยไง
อา
อ่าใครจะไปคิดว่าคุณเนวินคุณเนวินเคยทำให้คุณทักษิณผมว่า กากเป็นเลือดมาแล้วอ่ะนะเพราะตอนที่ทำให้ให้น้องอะไรนะกลับไปหาคุณอภิสิทธิ์
อืม ครับ
อ่ะตอนนั้นอ่ะ
โอ้
ขอขอขออนุญาตคุณเก่งนะขออนุญาตอาจารย์นะครับ
ครับ
ในฐานะที่อยู่ในแวดวงการเมือง
อา
แล้วก็ด้วยความเคารพว่าเราไม่ได้พูดให้ให้ให้คุณเนวินเนี่ยเกิดความเสียหายแต่พูดลำดับเหตุการณ์เพื่อจะ
ครับ
อ่า
ได้ทบทวนเหตุการณ์ให้ให้ฟัง
อืม
คุณเนวินเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นทางการเมืองกับคุณทักษิณหรือไทยรักไทยมาตั้งแต่เริ่มต้น
อืม ครับ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้เป็นจุดที่ผมว่า
เป็นจุดเริ่มต้นนะ
อ่า
อ๋อ
เพราะคุณเนวินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกในสมัยคุณบรรหาร
ใช่
ครับ
คุณบรรหารก่อน
อืม
และต่อมาเนี่ยมาตั้งพรรคไทยรักไทยคุณเนวินถึงมาเป็นรัฐมนตรีพรรคไทยรักไทย
ครับ
พอไทยรักไทยถูกยุบเนี่ยต่อมาก็มามีปัญหาเป็นคุณสมัครพอคุณสมัครปั๊บตอนนั้นก็ถูกยุบพอถูกยุบเสร็จปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นนำพรรคภูมิใจไทยกับมัชฌิมาออกมาตั้งพรรคเป็น
อ่า
อืม
ภูมิใจไทย
อืม
ตอนนั้นมีแค่ยี่สิบกว่าเสียงเอง
ครับ
ปรากฏว่าด้วยความเคารพขออนุญาตมีผู้ใหญ่มาชวนคุณเนวินว่า
อืม
อย่าไปอยู่เลยตรงนี้
ครับ
จึงทำให้คุณเนวินเนี่ย
อืม
นำพาพรรคออกจาก พลังประชาชนในตอนนั้นมาเป็นภูมิใจไทยเริ่มต้น
ครับ
แล้วก็มาจัดตั้งรัฐบาลกับคุณพิสิทธิ์
อืม
จากคุณบรรหารเนี่ยกรณีนั้นยังมีวิวาทะว่าจะเตะก้านคออ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะ
ครับ ครับ
พอต่อมาแล้วมาอยู่กับไทยรักไทยก็บอกแล้วครับมันจบแล้วนาย พอมาอยู่กับคุณอภิสิทธิ์ก็เห็นเหตุการณ์กอดกันจนคุณอภิสิทธิ์นี่ต้องเบี่ยงเบี่ยงตัวหนีเห็นไหม
ครับ
สามปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นร่องรอยสนับสนุนอาจารย์ก็ได้ว่า
อืม
คุณเนวินเนี่ยก็มีคนหวาดกลัวนะ
ครับ
อาจจะกลัวเพราะความเก่งหรือกลัวเพราะอะไรก็สุดแท้แต่ละแต่กลัวไง
อืม อืม
แต่สิ่งที่เห็นแน่นอนว่าคุณเนวินไม่ได้กำเนิดเกิดมาจากไทยรักไทยหรือคุณทักษิณ
อ๋อ จุดเริ่มต้น เราต้องไปดูจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
ต้องรู้ต้องต้องดูประวัติศาสตร์หน่อยว่า
ต้องดูตรงนี้ด้วย ดูดี เอ็น เอ ด้วย
อ้อ ๆ ๆ ไม่ได้ ไม่ได้เกิดมาจากคุณทักษิณแบบนั้นใช่ไหมอาจารย์
อ่า
อา
แล้วผมมองดูว่า
ครับ
มาถึงวันนี้เนี่ย ในความคิดนะ คุณเนวินเองก็ ไม่ได้คิดว่าตัวเองต่ำต้อยหรืออะไร เสมอภาคคุณทักษิณหมายความว่าเป็นคู่แข่งกันได้
ครับครับ
ครับ
ครับ
ตรงนี้
อ้อ
อ่า
ก็เลย ป
แล้วคุณทักคุณทักษิณก็เป็นคนที่ว่าผมว่ามองคุณเนวินแล้วยอมรับว่านี่คือคู่ต่อสู้
อ่า
เออครับ
อ่า อ่า
เป็นเป็นคนเก่งในทางการเมืองรุ่นนี้
อ่า
เพราะว่า
ที่ท่าพระสมีเขาได้
ครับที่ทาบเขาที่เติบโตมาต้องยอมรับนะว่า
อ่า
ครับ
อาจารย์ครับพรรคภูมิใจไทยมีคุณอนุทินเป็นหัวหน้าในระบบก็จริง แต่แท้ที่จริงแล้วล่ะศูนย์อำนาจหรือจิตวิญญาณไม่ได้อยู่ที่คุณอนุทินอ่ะ
อ่า
อ้อ
อ่าเหมือนอย่างไทยรักไทย
และใครก็มองออกเออเหมือนใครก็มองออก
อยู่ที่คุณทักษิณ
ครับ
อ่า
อืม
ทีนี้กรณีของภูมิใจไทยเนี่ยวันนี้ภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย
ครับ
เวลาจะคุยอะไรกับคุณอนุทินเนี่ย
อืม
อดีตนายกรัฐมนตรีคุณพ่อนายกก็แล้วกัน
ครับ
ก็ไม่ได้คิดที่จะถามคุณเนวินคนเดียวหรอก
อ้อ
เพราะว่า มันสมองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คุณอนุทินคนเดียว
อืม
อืม
มันก็เลยติดเป็นที่มาตรงนี้
ครับ
ที่สำคัญครับอาจารย์ เราเห็นร่องรอยเนี่ยสัก เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาจนมาถึงวันนี้เนี่ย สีน้ำเงินเนี่ย เขาได้ฉายานามว่าเขาคุมสวได้
ครับ
ซึ่งสวเนี่ยมันก็จะทำนู่นทำนี่ กับองค์กรอิสระตั้งคงตั้งคนอะไรได้อีกทำนู่นทำนี่ได้อีกอันนี้ก็เลยเป็นความหวาดกลัวเราอย่าไปมองว่าสภาล่างอย่างเดียวนะ
ครับ
สภาสูงก็มีบทบาทฉะนั้นก็เลยต้องบล็อกแล้วเหตุการณ์ในวันนี้ที่ต้องเอา ดี เอส ไอ มาก็เป็นกระบวนการบล็อกอย่างหนึ่งที่ไม่ให้ภูมิใจไทยโตไปกว่านี้
โอ้ โอ้ เพราะว่าอำนาจของ อ่า สวเนี่ยนะอาจารย์ อย่างที่เรารู้กันสามารถเลือกองค์กรอิสระได้ถูกต้องไหมครับ
ถูก
โอ้
ถามคุณเก่งอย่างนี้ว่าถ้าคิดว่าสวเนี่ย
ครับ
เวลาเขาพูดกันสวสีน้ำเงินไม่เห็นสวโต้เลย
อืม
อืม
แล้วเวลาเขาพูดกันว่าเอ๊ะภูมิใจไทยไปหนุนสวภูมิใจไทยก็ไม่โต้เลย
ครับ
วันนี้เนี่ยถ้าถามว่า คนเป่านกหวีดระหว่างคุณอนุทินสมมตินะ
เออ
คุณอนุทินกับคุณเนวินเนี่ยเป่านกหวีดเรียกสวปี๊ด
ครับ
ว่าจะไปสวจะไปซีกใครมากกว่ากัน
อืม เป็นรายการตอบได้อยู่แล้วนะ ติดตามข่าวการเมืองเรามานะครับ คือเรื่องนี้ผม เรื่อง เรื่องข้อกฎหมายเราจบไปแล้วนะเราคุยการเมืองดีกว่า
อ่า
เรื่องนี้คืออาจารย์สุขุมบอกว่าการเมือง
อ่า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ศักดาคุณศักดาก็มองว่าการเมือง หนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดินตามหลังอาจารย์เลยติดๆเลย
ไม่จะเดินตามหลังละ
ครับ <chuckles>
ว่าข้อมูลของคุณชัดเจนนะในแง่ของการที่ว่าตั้งแต่เริ่มเนี่ยมันมันไม่ได้คิดเป็น
ครับ อืม อืม
มาจากพวกเดียวกัน
ครับ
สร้างมา
อ่
เออ
ไม่ใช่เรื่องหักหลังเป็นเรื่องแข่งขันกันต่างหาก
า อ่า เส้นทางทางการเมืองเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็มาประจบพบเจอกันในช่วงวาระหนึ่ง
ครับ
อืม
ฉะนั้น ไอ้ไอ้ไอ้ความผูกพันจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นจนปลายทางเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
อยู่ร่วมกันได้ก็ก็ก็มีจุดของการอยู่ร่วม
เออ
อืม
แต่พอถึงจุดที่มันอยู่ร่วมกันไม่ได้มันก็ต้องต่อรอง
ครับ
มันก็ตีกัน อุปมานะ
ครับ
บ้าง
อืม
เพื่อเกิดการต่อรองเพื่อไปนำไปสู่การตกลง
ครับ เดี๋ยวได้ถามอาจารย์สุขุมต่อนะว่าเขาจะ จะเอากันถึงขนาดไหนนะในทางการเมืองแล้วเดี๋ยวถามคุณศักดาด้วยเพราะว่าเป็นอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยพี่เป็นอยู่กี่ปี
อืม สองปี
สองปีนะ ช่วง ช่วงไหนช่วงไหน
และก็อยู่ในกรรมการที่เขาคุยกันเรื่องการวางแผนยุทธศาสตร์
ครับ
ปี ปีที่คุณเนวินย้ายมานั่นแหละ
ครับ อ๋อ ๆ ๆๆ
ห้าหนึ่งห้าสอง
ครับ ครับ ครับอ่ะเก่งถามคุณผู้ชมก่อนละกัน
ถึงห้าสอง
ก่อนที่จะไปประเด็นต่อไปให้อาจารย์สุขุมวิเคราะห์ว่าเขาจะไปสู่กันจุดไหน สู้กันถึงขนาดไหน จะหยุดตรงไหน หรือว่าจะเร่งเครื่องกันตอนไหนนะครับ เอาแชทขึ้นมาอีกสักรอบนะครับ แฟนรายการคิดว่าเรื่องนี้ใช่เรื่องการเมืองไหม หรือว่าไม่ใช่หรอก เป็นกฎหมายนะครับ อ่ะ เป็นยังไงแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ แฟนรายการครับ นี่นะครับเขาบอกว่าคุณเนวินนะครับ เคยจัดการ คุณสุเทพในเรื่องสปก.มาแล้วโอ
ครับ
ครับ
้แสดงว่าสุดยอดเหมือนกันนะ สังเกตให้ดีจังหวัดไหนผู้สมัครสวนะครับ การเมืองดูกันยาวๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ณ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่กับเรากี่ท่านนะครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นกับเรามาได้นะครับ แล้วก็ร่วมโหวตเล่นในโพลได้นะ สามพันแปดร้อย ท่านนะครับ วันนี้นะครับ นี่มีบางบางคนบางท่านบอกว่ากลัวเป็นมวยล้มต้มคนดูนะครับคำเนี้ยช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คือมันแล้วแต่มอง
เยอะนะอาจารย์ ครับ
คือถ้าตอนนี้ก็มองว่าเหมือนกับอยู่ตรงข้ามก็
อืม
สู้กันเนี่ย
ครับ
พอถึงเวลาที่เขากอดกันเนี่ย
อืม
ก็กลายเป็นมวยล้มไป
อืม
ซึ่งความจริงมันก็ไม่ใช่มวยล้มหรอกก็คือว่าอันไหนตกลงกันได้มันก็ไปกันได้
ครับ
ตรงนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูเนี่ยนะ
ครับ
ต้องยอมรับว่าวันนี้มันพลังอ่ะพลังของทางการเมือง
อืม อืม ครับ
ในขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย พลังใหญ่
ครับ
นะเสียงของสภา โอ้สภาผู้แทนมากที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
ในเวลาเดียวกันเนี่ยวุฒิสมาชิก
ครับ
เลือกสีน้ำเงินเนี่ยจำนวนน้อยกว่าเนี่ย แต่อานุภาพมันมันตะมันขานกันได้อ่ะ
ดูมากกว่านะอาจารย์ตั้งองค์กรอิสระได้นะ
อ่า พอตั้งองค์กรอิสระได้นี่
ครับ
องค์กรอิสระเจ็ดแปดคนแปดเก้าคนเนี่ยมันล้มพรรคได้ทั้งพรรคอ่ะ
อืม
ถูกครับถูกครับ
อืม
โอ้โห
มันมันจะเอาตรงนี้มาสู้กับ
ครับ
อำนาจโทษจำนวนมากของ
ของสส
สสอ่า
โอ้โอ้ครับ
ขอขออนุญาตคุณเก่งขออนุญาตอาจารย์อย่างนี้ครับ
ครับ
เสริมเสริมในประเด็นนี้นะ มองการเมืองเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นเลยว่าเขาใช้เครื่องมือ
อืม
โดยเอากฎหมายมาเป็นกลไก
อืม
อ่า
ในการบีบบังคับกัน
ครับ
ถ้าผลของวันนี้นี่ความเห็นส่วนตัวนะวันความเห็นส่วนตัวนะครับคุณเก่งว่าถ้าวันนี้เนี่ยเกิดคณะกรรมการโหวตได้
อืม ครับ อืม
ได้มติสองในสาม
ครับ
มันจะทำให้ฝ่ายที่มีมติเนี่ย
อ้อ
ต้องไปนัวเนียพัวพันและต้องรับผิดชอบต่อมตินี้ด้วย
ครับ
และถึงเวลานั้นเวลาถอดสลักกันนะเวลาจะล้มกันอ่ะมันล้มยาก
อืม
วันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่บอกว่าอ่ะไม่ต้องคณะกรรมการหรอก
ครับ เออ
เพราะคณะกรรมการมีทั้งฝ่ายการเมืองมีทั้งข้าราชการประจำ
ครับ
จะได้ไม่ไปต้องพัวพันรับผิดชอบ
อืม
เอาเป็นเรื่องคือมันเป็นกฎหมายฟอกเงินปกติและเข้าคดีพิเศษ
อยู่แล้วอะ
อยู่แล้ว
เออ
มันก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของระดับอธิบดีและ ดี เอส ไอ เท่านั้น
โอ้ คือถ้าจะถอด
สิบเอ็ดเสียงเนี่ยสิบเอ็ดเสียงเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกอ่ะมันเป็นอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็ว่ากันไป
ครับ
แสดงว่าสิบเอ็ดเสียงที่ลงเห็นชอบเนี่ย
อืม
เขาไม่ต้องผูกพันตัวในทางในทางกฎหมายนะ
อืม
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 เวลามีเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันไม่ต้องนั่นเลย
เออ
และนี่เป็นการคือจะทำให้บันไดเดินก็ได้เพราะว่าปักชนักไว้แล้วเข้าการฟอกเงิน
ครับ อืม อืม
หรือจะถอดสลักก็ได้เพราะว่ามันถอดกันแล้วไว้แล้วเนี่ย
เออ
คณะกรรมการสองในสามไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง
คือถอดง่าย คือ คือเสียงเนี่ยไม่ถึง สิบห้า คือไม่ได้เป็นมติในวงเล็บสอง
อ่า
คือก็จะถอดง่ายหน่อย
เพราะสิบห้าหลายคนต้องเข้าไปนัวเนียเลยเนี่ย
เออ
เข้าไปลงมติอ่ะเหมือนเป็นข้าราชการเป็นคณะกรรมการตรวจจ้าง
ครับ อืม
คณะกรรมการตรวจสอบอะไรเงี้ยรับงานเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ เออ
แล้วเวลาจะบอกว่าเฮ้ยยังไงเขาก็ต้องเอารายชื่อคนเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ยไม่มีเหล่านี้เข้าไปเกี่ยวข้องเลยยกเว้น ดี เอส ไอ คืออธิบดีกับรองอธิบดีที่เสนอไป
นี่ทำงานต่อคน
ที่ไปทำงานในในระบบปกติเท่านั้นนะ
ครับ ครับ ผมพาไปดูหน่อยวันนี้ว่าใครโหวตอะไรเนี่ย รายงานข่าวยังไม่มาว่าใครโหวตอะไร
เออ
แต่ว่า
ฮะ
มีรายงานข่าวที่แน่ชัดว่าใครไม่มาร่วมประชุมนะ
อ่า
องค์ประชุม ยี่สิบสอง ใช่ไหมครับอาจารย์สุขุมคุณ
ครับ
ครับครับ
ศักดา อ่า ไม่มา สาม แล้วก็มาแต่เซ็นชื่อเนี่ย หนึ่ง ทีมงานอาจจะขึ้นกราฟิก เพราะมีเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมท่านเหล่านี้ถึงไม่มานะครับ
อืม
ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เนี่ย การประชุมครั้งที่แล้วเนี่ย นายตำรวจทั้งสามท่านเนี่ยไม่มาหมดเลย
อ่า
ไม่มาเลย
อ่า
ครั้งนี้ครับอาจารย์และคุณศักดาไม่มาหมดเลยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
คราวที่แล้วเนี่ยคุณเก่งอาจารย์ครับไม่มายังมอบนะ
ครับ
แล้วคนรับมอบก็ไม่มา
อืม
วันนี้ไม่ไม่มาเลยเลยเดี๋ยวไม่มอบ
มีมอบครับพี่ศักดา
อ่า
ท่านผบตรมอบเหมือนกันมีนี่ทีมทีมทีมข่าวเราเราเราทำมาก็
เอามอบ อ่า มอบเหมือนเดิมใช่ไหม
มอบมอบเหมือนเดิมครับมอบเหมือนเดิมวันนี้
อ่า
มอบพลตำรวจโทอภิชาตินะครับ
อ่า
มาแทน แต่ว่าท่านก็ไม่ได้มา โดยท่านพลตำรวจโทอภิชาติเนี่ยบอกว่าต้องไปตรวจสุขภาพ ทดสอบสุขภาพจิตเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนี่คือเหตุผลนะครับ ทีมงาน
เนี่ยมันก็คล้ายๆกับการเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้มอบแล้วคนรับมอบไม่มา
เราก็ไปหามา ครับอีกท่านนะครับ อีกท่านท่านถัดไปนะครับพลตำรวจเอกสุจินต์ ทรัพย์พ่วงนะครับ
อืม
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านของการสืบสวนคดีอาญา ตอบสั้นๆนะครับว่าติดภารกิจด่วนอาจารย์
อ่า
นะครับ ท่านสำราญนวลมานะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเหมือนกันนะครับ
อ่า
ด้านของการปราบปรามและการฟอกเงิน
ครับ
ติดภารกิจเหมือนกันนะครับ
ขออนุญาตนะครับคุณเก่งแทรกนิดนึงครับอาจารย์เพื่อจะได้เติม ท่านผู้ชมจะได้ความรู้ตรงนี้ไปด้วยว่า ผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นตำรวจเนี่ยเรื่องของอาญาเรื่องคดีอาญากับเรื่องของการฟอกเงินเนี่ย
ครับ อืม
ท่านเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญจึงถูกตั้งเข้ามาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเรื่องนี้
ครับอืม
ที่จะได้ให้ความเห็นและจะได้อภิปรายกันว่าควรจะเป็นไง
ครับ
พอไม่มาปั๊บก็หายไปเลย
อืม
พอหายไปเลยปั๊บคดีนี้มันก็เข้าฟอกเงินอ่ะ
ครับ
และคนที่รู้เชี่ยวชาญเรื่องฟอกเงินไม่มา
โอ้ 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 อีกท่าน อีกท่านนะครับ อ่า คุณเพชรชินบุตรนะครับ อ่า ก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านของเศรษฐศาสตร์นะครับ มาเซ็นชื่อนะครับ ว่าจะเข้าประชุม แต่ทีมข่าวที่ไป ดี เอส ไอ วันนี้บอกว่าแต่ไม่ได้เข้าร่วมประชุม และขอออกจากที่ประชุมเพราะว่าต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็ผมอยากให้โฟกัสตำรวจสามนายนะครับ ในตำรวจใหญ่ให้อาจารย์วิเคราะห์หน่อยว่าตำรวจเนี่ยเขารู้อะไรอาจารย์ ครั้งแรกก็ไม่มาประชุม ครั้งที่สองก็ไม่มาประชุมครับอาจารย์ครับ
คือผมผมเชื่อว่าคือตำรวจถ้าจะว่าไปเนี่ย แม้จะอยู่ภายใต้อำนาจของรองนายกนะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะอะไรอะไม่แตะ
ครับ
ครับ
นะเพราะนั้นไม่เหมือนกับพวกอธิบดีกรมการปกครอง
ครับ
อืม
สั่งแล้วต้องทำ
อ่า
อืม
อ่าตรงเนี้ย
ครับ
เพราะว่าอย่างพวกทหารกับพวกตำรวจเนี่ย
อืม
แม้จะมีอำนาจแต่ไม่กล้าแตะ
โอ้
อืม
ครับ ครับ
เขาก็เลยเลี่ยงได้เลี่ยง
อืม
อ่าไม่ต้องไม่ไม่อ่า
รู้กฎหมายพอๆกัน
อ่า
โอ้ ท ทำไมถึง คือรู้กฎหมายพอๆกันเลยไม่มา
ก็รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
คือตั้งให้เป็นให้เป็นผู้มีอำนาจเป็นองค์กรที่มีอำนาจในการสอบก่อน
อืม
ตั้งให้ ดี เอส ไอ มีอำนาจในการสอบก่อน
ครับ
แต่พอสอบไปแล้วเนี่ยสอบแล้วไม่ใช่ก็ได้นะ
อืม
หรือสอบแล้วใช่ก็ได้นะ
อืม
แล้วไม่ต้องไปเอาคณะกรรมการที่มันสอบเยอะต้องไปรับผิดชอบกับคนอื่น
ครับ
นี่ตำรวจเขาก็รู้มือกันนะ
เออ ไม่มาเลยนะครับคุณศักดา สองรอบนะอาจารย์และคุณศักดา เหมือนรู้อะไรบางอย่างว่าให้คุณให้โทษได้ไม่ว่าเป็นบวกเป็นลบเนี่ย
ทีนี้ ผมผมก็มีความเห็นเหมือนที่อาจารย์ว่าล่ะเพราะมันเป็นเรื่องการเมือง
ครับ อืม
วันนี้นี่ยังไงผมก็มองว่าเป็นการเมืองว่าพอรู้ว่าเป็นการเมืองแล้วก็ไม่รู้ว่าธงสุดท้ายเขาจะเอากันแค่ไหน
ครับ อืม
ถ้าเราเข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการเนี่ยถ้าเขาเล่นกันหนักเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะโดนหางเลขหรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้าเขาผ่อนคันเร่งกันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนหางเลขอีกหรือเปล่า
อืม
งั้นชั่วโมงนี้อย่าเพิ่งเข้าเลย
อืม ออกรูปนี้นะ
ประมาณนี้
ครับ ครับ นี่แฟนรายการนะพิมพ์มาเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจนะครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.